ให้ทุกคนเคยไหมที่อยากหยิบของที่วางอยู่ไกลๆโดยที่ไม่ต้องลุกจากโซฟา วันนี้มีเทคโนโลยีโคตรเจ๋งจาก Google มาเล่าให้ฟัง มันชื่อว่า Reality Proxy คือการสร้างโลกจำลองแบบมินิเหมือนบ้านตุ๊กตา แต่เป็นโลกจริงที่อยู่รอบตัวเรา เราสามารถใส่แว่น Mixed Reality แล้วเห็นห้องเราเป็นภาพจำลองเล็กๆตรงหน้า จากนั้นอยากหยิบหนังสือเล่มไหนบนชั้นวางที่ไกลลิบ แค่จิ้มไปที่หนังสือในโลกจำลอง หรืออยากสั่งโดรน ก็แค่ลากกล่องไปวางบนโดรนในโลกมินิ คิดดูดิ เราสามารถทำทุกอย่างเหมือนเล่นเกม แต่เป็นการควบคุมโลกจริงๆ โคตรล้ำ
วิดีโอหมุนหัวจากมือถือ ก็สร้างอวตารสุดเหมือนจริงได้แล้ว Gaussian Splatting อวตารสามารถปรับแสงตามฉากได้แบบเรียลไทม์ยังไม่หมดแค่นั้น ล่าสุด Meta เปิดตัว Haircut ระบบที่แยกหัวออกจากผมทำให้เราเปลี่ยนทรงผมได้ทันที จากหัวเกรียนเป็นผมยาวหน้าม้าได้ในพริบตา
Meta แอบปล่อยของแรง เทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้อวตารเต็มตัว สาม ตัววิ่งพร้อมกันได้บน Quest สาม โดยไม่ต้องพึ่ง พี ซี เลย ชื่อว่า Squeeze Me ฟังดูนุ่มนวล แต่สิ่งที่ทำได้คือ บีบข้อมูลให้เล็กลงถึง สิบหก เท่า ใช้ เอ ไอ แปลงระบบโหดๆ ให้เบาขึ้นแบบเหลือเชื่อ นี่คือครั้งแรกที่codec อวตารคุณภาพระดับเกือบเท่าคอม ถูกย้ายมาอยู่ในแว่น VR ที่ใส่อยู่บนหัวเรา
เฮ้ยทุกคน รู้ยังแมคโดนัลล์เขาเปิดโลก VR แล้วนะ เหมือนเราเข้าไปอยู่ในเกมเลยแหละ มีด่านให้วิ่ง มีของลับให้เก็บ และที่แจ๋งสุดๆ ไม่ต้องมีแว่น VR ก็เล่นผ่านเว็บได้เลย ไม่ใช่แค่เล่นเกมนะ เขายังมีเมนูพิเศษที่ร้านจริงให้ลองกินด้วยนะ บอกเลย ใครชอบลองของใหม่ๆ ต้องไปเล่นและไปลองเมนูนี้ให้ได้เลย
สร้างเกมได้เลย ไม่ต้องเขียนโค้ดเอง Meta Horizon Worlds มีผู้ช่วย เอ ไอ แล้วนะ แค่พิมพ์ว่า ขอประตูเปิดเมื่อกดปุ่ม แล้วมันจะจัดการทุกอย่างให้ หา Asset ตั้งค่า lib โค้ด TypeScript ให้เรียบร้อยเลย และยังมี Style Reference ที่ช่วยให้สไตล์ภาพและเสียงอยู่ในธีมเดียวกันได้ง่ายๆ ไม่ต้องเสี่ยงหลงธีมไม่ตรงกันอีกต่อไป สำหรับคนอยากสร้างโลกเสมือนหรือเกม VR เป็นของตัวเอง ลองใช้ดู คุณจะสร้างเกมเสร็จในชั่วพริบตาเลย
นึกภาพว่าคุณสามารถพิมพ์ข้อความเลื่อนจอหรือเปิดแอปได้โดยไม่ต้องยกแขนสักนิด ฟังดูเหมือนไซไฟไหมครับ Meta เพิ่งเปิดเผยใน Ledger ว่าเขาพัฒนา เอส อี เอ็ม จี Wristband ซึ่งอ่านสัญญาณไฟฟ้าจากแขนของคุณ เพื่อแปลคำสั่งแบบ Real Time ใช้ได้ทันที คุณอาจจะเขียนตัวหนังสือลอยขึ้นมาในอากาศ แล้วมันกลายเป็นข้อความจริงบนหน้าจอ และไม่ใช่แค่เล่นเกมหรือโซเชียลนะ เทคนี้ยังเปิดโอกาสให้คนที่เคลื่อนไหวลำบาก สามารถสั่งงานได้ด้วยความตั้งใจ โดยไม่ต้องการผ่าตัดหรืออุปกรณ์ซับซ้อนใด ๆ และเร็วๆนี้ระบบนี้อาจจะมาคู่กับแว่น เอช ยู ดี รุ่นใหม่ของ Meta ที่อาจเปิดซื้อตุลาคมนี้ เราจะได้สัมผัสโลกที่คุณควบคุมเทคโนโลยีได้ด้วยจิตนึกจริงหรือไม่ ร่วมลุ้นไปด้วยกันครับ